อ๋อ คือเราไม่ได้มานานแล้วเกือบ10 ปี เรารู้สึกว่าบรรยากาศก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิม แล้วเราก็รู้สึกว่ายินดีกับน้องๆทุกคนที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ
ก็บรรยากาศก็คึกคักดีค่ะแบบว่าก็ตอนดูหนังใช่ไหมด้วยความที่หนังที่เราเข้าไปดูเนี่ยเป็นหนังที่มีความตลกนิดนึงเป็นตลก comedy มันก็เลยจะมีเสียงหัวเราะเต็มโรงเลยค่ะ
คนเยอะครับ คนเยอะ คนเยอะแน่นๆครับ แล้วก็สนุกกันพี่น้องศิลปากรและทุกคนครับ
คึกคืนมากเลยครับ คนมาเยอะมาก แล้วแบบมากันทุกรุ่นเลย ตั้งแต่รุ่นเลขหลักเดียวยันรุ่นล่าสุดนี้ก็มาดูกัน
สนุก แล้วก็มีแบบน้ำตาคลอตอนท้ายเพราะแบบ ซึ้ง มิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีค่ะ สนุกมาก
สนุกมากตลกมากๆรู้สึกว่าหนังมันแบบว่าเนี่ยคือ อันเนี้ยคือหนัง ICT มันเป็นหนัง ICT มันมีกลิ่น ICT แบบรุ่นเก่าๆมากรู้สึกว่าเนี่ยคือหนังที่เป็น signature ICT มากๆรู้สึกว่าสนุกตลกครบรสมาก
ก็รู้สึกว่า เป็น ความใฝ่ฝันแล้วที่ได้นั่งที่ได้เล่นหนังที่แบบว่าได้เตะบอลด้วยกันกับเพื่อนๆน้องๆเนาะก็ ตัวหนังก็ทำออกมาได้สนุกแล้วก็กลมกล่อม มันก็มีประเด็นอะไรให้ฉุกคิดหลังจากที่เราดูหนังเรื่องนี้จบ
ที่เดินแทนว่าหาหน่อยนะ ใช่ สนุกมากแล้วก็บันเทิงมากสำหรับคนที่เป็นติ่งน้อยจะยิ่งรู้สึกแบบว่าอุ้ยมันแบบ relate อะสนุกแล้วก็ดูเพลินมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นมุมกล้องที่แบบว่าไม่เหมือนกับเรื่องอื่นใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราชอบตัวเส้นเรื่องที่มีทั้ง horror แล้วก็ comedy ในตัวด้วย รู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ ตลอดทั้งเรื่องดูได้เพลินๆ แล้วก็กลัวอยู่นิดหน่อย
ก็ชอบมากครับผมก็เป็นหนังที่สนุกครับ แล้วก็ตลกดีครับผมถือว่าแบบเป็นทีเด็ด69เลยครับ
part ที่มันทำหนังกันอะไรฮะ มันดูแบบ เฮ้ย มันดูบ้าๆบอๆแล้วก็ดูแบบ เฮียระเบิดตุ้มตามอะมันดูสนุกดี
มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถระลึกถึงวันนั้น แล้วก็ มันจะเป็นวันที่เขาแบบได้จดจำว่าเขาแบบเคย เอาแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาออกมาถ่ายทอดให้คนดูได้ดูอะค่ะ
เรื่องก่อนหน้าก็แอบเสียน้ำตานิดนึงชื่อล็อกอะไรนะ Lockaholic แล้วก็แบบเก่งมากอยากฝากชื่นชมแบบเสียน้ำตาตอนอะไรนะทะเลใจขึ้นก็คือ พรากเลย
พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอฮะ
พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับ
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 พี่ครับเห็นผมด้วยเหรอครับ